All units, defend the key objective.
คือพาราดอกก็ทำมาครบทุกฤดูแล้วดิ ลืมไป อะไรอะไร M870 Shotgun ปืนลูกซองที่เอามายิงเพื่อ feeling สำหรับผมเท่านั้นนะครับ คือการยิงแต่ละครั้งอะแม่งโคตรสะใจเลย ผมก็เลย เอามาเล่นนะครับ เล่นมันมาแล้วได้คลิปเฉย แต่ว่าไอการแต่งลูกซองกระบอกเนี้ยมันไม่ได้ดีที่สุดนะครับ เพราะว่าดูได้เลยว่าอีกหลายอย่างเลยที่ผมยังไม่ได้ใส่ แต่ว่าก็มันได้ผลลัพธ์ประมาณว่า handling ก็59เกือบ60 ก็คือซูมไวยิงไวนะครับ และที่สำคัญเลยคือผมใส่ Max Shotgun Speed Loader นะครับ ก็คือว่าปกติลูกซองอ่ะมันใส่ทีละนัดเว้ย แล้วไอเฮียเนี่ยมันทำให้ใส่ทีเดียว 8 นัดไปเลย easy นะครับ ปัญหากวนใจทุกคนแม่งหายใส่ทีเดียว 8 นัด นะครับ โอเค ประมาณนี้ ถ้าเกิดแวะเข้ามาทักอาจจะแต่งแบบที่ดีกว่านี้ให้ แต่วันนี้เอาเท่านี้ไปก่อน แล้วก็ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ผมด้วย แล้วก็ enjoy กับการรับชมครับ ไม่ดิ ผมเล่น snipe ดีกว่า PSG ไป อุตส่าห์แต่งมาไม่ได้ใช้เลย ครับ
เสนอคอนเทนต์คุณภาพครับ โดดจากตึกใบหยกแล้ววางน้ำให้ทันโอน500
อดจากตึกใบหยกระวังน้ำไม่ทันโอ้โห ตึกใบหยกไหมครับ ชัดเลย ว่าน้ำจะหมดถังก่อนตั้งแต่โดดอะ พูดดีเข้าเก็บไมค์ครับเลยปะ โอ้
Guard your sectors. Keep attacking until they retreat.
เทียบผมยิงทุกตัวไม่ได้สักตัว
The enemy is attacking objective Alpha.
ที่ผมยิงไม่โดนว่ะ ชิบหายละ คูณ 3.5 นะ มืดด้วย ต้องไปยัดหน่อยแล้วครับ
Enemy has taken objective Alpha.
โอ้ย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 ไอ้เหี้ยแฟดพ่อแฟดแม่มึงอะเอาไปเลย ยอม ปืนเป็นปืนเป็นปืนเป็นปืนทันไหมทันไหมทันไหม ไม่ทัน ไม่ไรไม่ไร ใจนี้เอาใหม่ไม่เอาสักตัวเลย
Hold the line. The new world stands.
เฮ้ยขอบคุณครับ ไปเล่นทางอื่นดีกว่า
All units, defend the key objective.
เจ้าเพื่อนของเพื่อนของเพื่อนไม่ใช่ของแทนไม่ใช่ของมัน เออตายยิง ตายอย่าตาย
พี่แทนครับ ผมจะทำวงแข่งกับวงพาราดอกครับ ชื่อวงไทลินอนกิ่งก้านใบครับ
ไอยีนอนไอยีนอน ฮะ ไทลีนอน <laughs> โอเค พาราดอกกับไทลีนอนครับสู้ๆครับเป็นกำลังใจให้ทุกคนย่อมมีฝัน แล้วเอาฤดูอะไรดีครับของวงนี้ แต่พาราดอกก็ทำมาครบทุกฤดูแล้วดิ ลืมไป เออ เออสุดยอด คือผมด้วย แต่ พาราดอกแต่ผมว่ามีวงอยู่วงหนึ่งนะที่ผมอยากทำอ่ะ ผมคิดไว้ละ ทำกับผมว่า พาราเซตามอน ทำวันนี้ผม แต่ว่าผมขอ เงินค่าทำวงหน่อย300ทูครับ เอ้ยเชี่ยยิงไม่โดน donate คุณแม่งก็น่าจะครบ300ทูเป็นตั้งนานแล้ว นะฮะ
That's a wrap! Hostiles detected!
อะไรอะไร จะอยู่ผมยิงไม่โดน
Enemy located!
เฮียเอ้ยผมยิงไม่โดนมันลูกซองรัว ครับ
พี่แทนครับผมว่าจะตั้งวงแข่งกับทรีแมนดาวครับ
ครับผม
ชื่อกลูคนเดียวจ่ายสดพอจะดังอยู่ไหมครับ
ดังครับจะเปิดลำโพงนะ ที่แมนดาวสู้กับคนเดียวจ่ายสด ดังอยู่แล้วครับ ผมแชร์ให้ รออยู่นะครับรอไปตบความสำเร็จอยู่ตรงเนี้ย ตรงนี้น่าจะเคลียร์แล้วปะเคลียร์แล้ว เคลียร์
Enjoy the light show!
ยิงไม่ตาย โอ้ยเอ้ยแล้วถังยิงโอ้แล้วถัง มันแคมป์ไกลไปมั้งไปทางไหน อ้อมไปยิงอ่ะ
Smoke screen incoming. Allied forces are attacking objective Bravo 1. Detected! Keep your eyes wide open!
ไม่แตก ตาย
Artillery barrage ready.
ไอ้เชี่ยเพื่อน ไอ้ช็อต โอเคข้าง มีสองโดนมีสองโดนเพื่อน ผมยังไม่ได้ใช้แบบจริงๆจังๆเลย B935 เนี่ย โอเคเรียบร้อย
Forces have taken full control of objective Bravo 2.
เอา B2 ต่อครับ เออ แต่ผมว่าผมต้องเข้ามาแล้ววะ
Flash out!
เพื่อน โอ้โห ลูกซองรวยอีกแล้ว เออ สนุกเหรอวะ
You saved my life!
สนุกครับ จะเบื่อแล้วดิ ทำไมมันสู้ลูกซองนี้ได้ไงวะ
Be advised, enemy troops are attacking objective Bravo 2.
วันนี้เราไม่ได้แรงอกว่ะ
Allied forces are clearing objective Bravo 1.
เข้าทางอื่น ดีกว่า
Decoding enemy signals! Hostiles detected! Enemy located!
Enemy has taken objective Bravo 2. They've lost more than half of their troops.
เชี่ย ตกที่หัว
Maintain defensive lines. The enemy in objective Bravo 1 has been neutralized.
เก็บทุกนัด ผมรับไปเอง
Flashing drone out!
มีมาตัวขวา ทางซ้ายนะครับ
The enemy has taken objective Bravo 2.
เจ๊ยิงไม่โดน โอ้โหยิงไม่โดน โอ้โห เจ็บลก
Enemy has taken objective Bravo 1.
จบละ โอเคผมได้ตุ๋ย
Blinding them!
B2 แทน
Do not let CPI interrupt the remix development. Form new defensive lines and keep the enemy out.
Hostiles detected!
แต่ไม่เป็นไร เรายิง2นัดก็ได้นี่หว่า725เชี่ยอยู่ไปเลยไม่อยู่ละ เอื้อ
Blinding them!
Roger that. Artillery barrage incoming.
Tango down!
ปืนเดิมดีกว่า
The enemy is attacking Objective Charlie.
โอ้ โอ้ ขอบคุณครับ
Thanks. Thought I was a goner.
แล้วมันถึงเวลาที่ผมต้องใส่ตะโขบอะ
Artillery barrage ready.
Be advised, enemy troops are attacking up.
Feel better now.
โจมตีจากฝั่งไหนครับ ยัง
The enemy is more than halfway depleted. Keep guarding the sector. Be advised, enemy troops are attacking up.
ไม่ตายครับ <coughs>
Enemy neutralized!
The enemy has taken Objective Charlie.
โอเค6 damage ตายโหง เบาจังอ่ะ
Hostiles detected! Flush out!
Be advised, enemy troops are attacking up.
ยิงไม่โดน ผมเอาด้วยดีกว่า
Requesting airdrop vehicle!
ร้อย ได้ปะ
Copy. Vehicle drop to target location.
4 5 6 7 8 9 10 โอ้โห เชี่ยมาถึง ก็เกือบพังละ เฮ้ยเพื่อน ซ่อมให้หน่อย เวน ไม่ซ่อมลงไป
Be advised, enemy troops are attacking Smoke screen incoming.
ถอยดีกว่าครับถอยดีกว่า มันเปิดเขียวแล้ว ผมว่าผมถอย ผิดทางว่ะ ให้เห็นตูดไป กูดาว10 วิครับเดี๋ยวค่อยลงไปเล่นต่อ
Be advised, enemy troops are attacking up. They're almost gone. Keep fighting. Make sure that we get the final victory. The enemy is attacking Objective Charlie.
พังแล้วโอ้โหชิบหายติดโอ้โห
The enemy has taken
Strategic beacon ready to deploy.
สวยครับ
Enemy has taken Objective Charlie.
ได้ 1,000 เลยเว้ย
Keep alert.
Requesting beacon here. Over.
เยี่ยไม่ทันหน่อยอยากให้จบในไซส์เนี้ยไม่ทัน
Fight to the death for the new world.
โอ้ยเสียฟรีเลย 8,000 นะครับ
Decoding the signal. Enemy located. Keep your eyes wide open.
โอ้โหพี่บ่าวนี่อีกแล้ว
Copy. Vehicle drop to target location.
Watch out for the flash!
The enemy has taken objective Delta 1. Keep alert.
Reloading!
Guided missiles launched. Attention! Objective Delta 1 is now under enemy control.
เหี้ย
Find the opportunity to take it back.
กุรามาสะจัดการหมดละโอเคคิวเลย
Cover me! Tracking enemy!
Found them! Flashing drone out!
Combatants in objective Delta 1 have been neutralized. Keep moving.
Flash out! Enemy located!
The enemy is severely depleted. Continue to attack and secure this sector. The enemy is attacking objective Delta 1.
Enemy neutralized!
Roger that. Artillery barrage incoming.
โอ้โห
Enemy is faltering. It's R2. Guided missiles launched.
Decoding the signal! Hostiles detected! Flashing drone out!
Enemy has taken objective Delta 2. Keep alert.
อ๋อของเพื่อน
Enemy located!
แล้วผมยืนอันนี้ไว้นี่แหละ
Attention, objective Delta 2 is now under enemy control. Find the opportunity to take it back. Roger that. Artillery barrage incoming. Allied forces are taking objective Delta 2.
ของมันแน่นอน
Fire support.
โอเคเรียบร้อย เฮ้อ ต้องไปดีสองกัน
Enemy has taken objective Delta 1. Keep alert.
ยัดเลย
Artillery barrage ready.
Objective Delta 1.
ยิงมัน เออ ไปแล้วผมไปแล้วผมไปแล้วผมไปแล้ว มีโอเค อุ้ย ผมนึกว่าตอไม้แม่งเป็นหัวคนด้วย อะไรของมันวะ โอ้โห มีที่ตั้งเกิดด้วยว่ะลืมไป สวยครับ
The enemy has taken objective Delta 2. Keep alert. We have cleared objective Delta 1. Stay sharp.
โอ้โห หลัง ไอ้เหี้ยเอ้ยยังไม่ได้เวน อ๋อโอเค เออต้องได้ละสิ ใช่ แง่โอ้โห พี่บ่าวนี่โคตรแบกเลย แต่ลูกซองนี่ยิงโคตรลอยเลยครับ